โครงการน่าอยู่ที่มีคลับเฮาส์ส่วนกลางที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่น เพราะชีวิตดีเริ่มต้นที่บ้านดีที่นี่ Chatpetch Maliwan ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับขอนแก่นน่าอยู่ผมกั๊กวัชรีนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Chatpetch Maliwan โครงการบ้านคุณภาพที่น่าอยู่มากๆติดกับถนนใหญ่และตั้งอยู่บนทำเลทองของขอนแก่นเข้าเมืองแค่สิบห้านาทีครับ ดีไซน์ของตัวบ้านออกแบบทันสมัยใส่ใจทุกรายละเอียดเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ผู้อยู่อาศัยเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเพื่อเริ่มต้นสร้างครอบครัวมากๆเลยครับ และที่สำคัญครับที่นี่ใส่ใจเรื่องคลับเฮาส์ส่วนกลางไว้รองรับลูกบ้านจัดเต็มบนเนื้อที่กว่าสามไร่ที่นี่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นแล้วละครับจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ โครงการอยู่ติดกับถนนมะลิวัลย์ฝั่งขาเข้าครับเดินทางสะดวกใกล้สถานที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนามบินขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่นราม เซ็นทรัลขอนแก่น ถ้ามาจากหน้ามอขอนะครับให้ขับบนถนนมะลิวัลย์เส้นขอนแก่นชุมแพแล้วถ้าเจอวิทยาลัยคุวานันท์ให้ชิดขวาเพื่อเตรียมกลับรถโครงการ Chatpetch Maliwan จะอยู่ซ้ายมือเลยครับ เห็นไหมล่ะครับกั๊กบอกเลยว่าโครงการนี้เดินทางง่ายและสะดวกมากๆเลยครับ
โครงการมีบ้านอยู่ทั้งหมด สาม แบบครับ อยู่บนพื้นที่กว่า ห้าสิบหก ไร่ มีบ้านทั้งหมดกว่า สองร้อยเก้าสิบสี่ ยูนิตครับ
บ้านดีไซน์ทันสมัย modern luxury วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมสวยหรูหรา สีบ้านเล่นสี two-tone สีขาวตัดกับสีน้ำตาลเข้มดูคมมีมิติชัดเจน ความกว้างของถนน main หลักของโครงการเขาให้มาถึง สิบหก เมตร แถมในซอยแต่ละซอยก็กว้างถึง แปด เมตรเลยครับ โครงการ Chatpetch Maliwan ขอนแก่นสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเกรียงศักดิ์แลนด์แอนด์เฮาส์สองพันสามหรือที่คนขอนแก่นรู้จักกันในนามฉัตรเพชรนั่นเองครับแบรนด์นี้เขาติดหนึ่งในห้าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ขอนแก่นมีประสบการณ์สร้างบ้านจัดสรรมากกว่า ยี่สิบ ปีมีมากกว่า สิบห้า โครงการครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพเลยครับทีมเขาเป๊ะและประสบการณ์แบบแน่นๆเลยครับ ตอนนี้กั๊กอยู่ที่คลับเฮาส์ส่วนกลางของโครงการครับแนวคิดของโครงการน่าสนใจมากเพราะเขาออกแบบมาเพื่อต้องการให้ลูกบ้านได้มีสถานที่พักผ่อนเมื่ออยู่ที่โครงการครับ ให้ความรู้สึกสงบสบายผ่อนคลายครับมีมุมถ่ายรูปเยอะมากและเขายังจัดเต็มให้สิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งสระว่ายน้ำ ห้องอเนกประสงค์ ห้องฟิตเนส
ห้องโยคะ แถมยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆไว้มีพื้นที่เล่นสนุกสนานกันครับ มาดูกันที่สระว่ายน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่นะครับ ยาวถึง สามสิบ เมตร พร้อมกับสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะครับ ทุกคนลองมองลงไปในสระครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำใสมาก เหมือนอยู่ที่รีสอร์ทเลยครับ เพราะเขาใช้กระเบื้องลายหินอ่อน และระบบกรองน้ำให้ใสตลอดเวลา บรรยากาศทำให้ลูกบ้านรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนอยู่ตลอดเวลาครับ ภายในตัวอาคารของคลับเฮาส์ก็มีห้องน้ำไว้รองรับหลายห้อง และมีโซนล้างตัวก่อนลงสระด้วยครับ นอกจากสระว่ายน้ำที่ออกแบบมาอย่างสวยงามครับ ก็ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่รองรับได้มากถึง หนึ่งร้อย คน ภายในห้องนี้มีเพดานสูงถึง หก เมตร มีหน้าต่างกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ เปิดรับลมได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศครับ ทางโครงการยังมีพื้นที่ working space นะครับสำหรับลูกบ้านได้มาใช้งานกันอีกด้วยครับ ขนาดพอดีติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว หรือเวลามีแขกมาหากไม่สะดวกที่บ้านก็สามารถมาใช้งานที่นี่ได้ครับ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่าหายห่วงเลยครับ ลูกบ้านของโครงการจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ทั้งจากนิติบุคคล รปภ.รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบคีย์การ์ด คัดกรองเข้าออก และระบบกล้อง ซี ซี ที วี รอบหมู่บ้าน ปลอดภัยสบายใจแน่นอนครับ เรามาดูบ้านของโครงการกันครับ ตัวโครงการมีบ้านอยู่ทั้งหมด สาม แบบ และตอนนี้กักอยู่กับแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ มีชื่อว่าบ้านจัสมินครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดแปด ล้านบาท ได้ที่ดินกว่า ห้าสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอกับโซนของ living area นะครับ หรือว่าห้องรับแขก ซึ่งบ้านตัวอย่างนะครับเขาก็ตกแต่งออกแบบมาอย่างสวยงาม ถัดมาครับจากโซน living area ก็จะพาไปดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันครับ นั่นก็คือคอร์ทยาร์ดกลางบ้านครับ เป็นการออกแบบที่เปิดมุมมองรับแสงธรรมชาติ และรับลมได้ทุกห้องของตัวบ้าน ทำให้อากาศถ่ายเทตลอดเวลา เหมาะมากกับการเป็นพื้นที่พักผ่อน หรือจะจัดปาร์ตี้เล็กๆ ไว้รับรองแขกก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ที่นี่เขาแบ่งโซนชัดเจนครับ ระหว่างครัวไทยด้านหลังและ pantry นะครับ ที่บ้านตัวอย่างก็วาง pantry ไว้ประกอบอาหารเช้าง่ายๆ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจาน มีพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารชุดใหญ่ มองออกไปด้านนอกครับ ก็สามารถเห็นสวนได้ทุกมุมของบ้าน ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากครับ พอเดินขึ้นมาที่ชั้นสองครับ จะเห็น living ที่ทางโครงการออกแบบมานะครับ เพื่อให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน ที่สำคัญของแบบบ้านจัสมินคือทุกห้องนอนกว้างมาก วางเตียง queen size และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ มีระเบียงส่วนตัวทุกห้องเลยครับ และพิเศษไปกว่านั้นครับของห้อง Master Bedroom คือเขาออกแบบพื้นที่ของ Walk-in Closet นะครับไว้ให้ลูกบ้านได้ Built-in ตามใจชอบครับ ในบ้านตัวอย่างเองก็จัดแต่งไว้เป็นสัดเป็นส่วน มีห้องน้ำในตัวและโซนแต่งหน้าที่มีมุมรับแสงจากธรรมชาติด้วยครับ เรามาดูกันที่บ้านแบบที่สองนะครับ มีชื่อว่าบ้านพริมโรส บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เหมือนกัน ราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดสอง ล้านบาท ได้ที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ตัวของบ้านพิมโรสพอเข้ามาจะเจอ living area หรือว่าห้องรับแขกนะครับ มีกระจกบานเลื่อนไว้รับแสงธรรมชาติ ทำให้ห้องนี้ดูสว่างตลอดเวลาครับ พื้นที่ใช้สอยแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน มีห้องวางโต๊ะอาหารและครัวครับ ความพิเศษของตัวบ้านพิมโรสครับ ด้านข้างจะมีเฉลียงไม้เล็กๆ ไว้เป็นมุมนั่งจิบกาแฟหรือทำงาน outdoor ก็ได้นะครับ แถมตรงนี้ยังมีพื้นที่ไว้ต่อเติมเป็นศาลาในสวน ไว้นั่งเล่นนั่งพักผ่อนเหมือนแบบบ้านตัวอย่างก็ได้ครับ มาต่อกันที่ชั้นสองครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้อง Master Bedroom ได้ออกแบบไว้อย่างลงตัว วางเตียงใหญ่ๆได้สบาย มี Walk-in Closet ที่กว้างขวาง และห้องน้ำในตัว ห้องนอนเล็กสามารถปรับเป็นห้องสำหรับเด็กเล็ก หรือห้องทำงานก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษของบ้าน type นี้ที่กำลังจะเปิดจองในเฟสใหม่ โซน สี่ คือจะเพิ่มห้องนอนชั้นล่างให้อีกหนึ่งห้อง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องอเนกประสงค์ก็ได้ มีเฉพาะที่โซน สี่ เท่านั้น รีบๆมาจองกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแบบสุดท้ายของโครงการนะครับ มีชื่อว่าไอโซราเป็นบ้านแฝด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ได้ที่ดิน สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เริ่มต้นที่ สามจุดหนึ่งแปด ล้านบาทเท่านั้นครับ แต่ความพิเศษคือเขาเป็นบ้านแฝดก็จริงครับ แต่ไม่มีส่วนไหนของบ้านที่ติดกันเลย สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับ ทางโครงการเขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยครับ พอเข้ามาในบ้านแฝดแล้วครับ เขาก็มีการจัดสรรส่วนต่างๆ ไว้อย่างลงตัว มีโซน living นะครับ และที่ผมชอบมากๆ ก็คือประตูบานเลื่อนตรงนี้ครับ ที่เป็นประตูกันกลิ่น เวลาที่ทำอาหารอยู่ด้านในนะครับ กลิ่นก็จะไม่ออกมาด้านนอก เพราะว่ามีประตูบานเลื่อนกันกลิ่นครับ และมีมุมทานข้าวนะครับ มีโต๊ะอาหารตรงนี้ เวลาที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าสงบผ่อนคลาย รู้สึกสบายอบอุ่นมากๆเลยครับ เหมาะมากสำหรับการที่จะมาเริ่มต้นสร้างครอบครัวเล็กๆ น่ารักครับ พอขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับก็มี สาม ห้องนอนเหมือนกัน สอง ห้องนอนเล็กนี้นะครับขนาดกำลังพอดีเลยครับ ส่วนห้อง Master Bedroom ครับก็มีขนาดใหญ่กินพื้นที่ชั้น สอง ไปครึ่งชั้นเลยครับ มีห้องน้ำในตัวมี Walk-in Closet ที่ห้องตัวอย่างนี้ครับก็ตกแต่งไว้อย่างดูดีมีสไตล์ ดูแล้วไม่อึดอัดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับส่วนกลางของโครงการและแบบบ้านทั้ง สาม แบบที่พาไปดูวันนี้ วันนี้ก็พาไปดูเองยังอยากได้เองเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมด้วยสายตาของตัวเองนะครับ ที่โครงการมีสำนักงานขายเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ มีฝ่ายขายคอยดูแลให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองครับ แถมตอนนี้ครับทางโครงการยังมีโปรโมชั่นของแถมฟรีหลายรายการ และฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนทั้งหมด มูลค่ารวมกว่า สามแสน บาทครับ พิเศษสุดถ้าบอกว่ามาจากขอนแก่นน่าอยู่ แจ้งโค้ดน่าอยู่ ห้าพัน รับส่วนลด on top เพิ่มอีก ห้าพัน บาทครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการ Chatpetch Maliwan มากๆนะครับที่ให้ขอนแก่นน่าอยู่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการดีๆน่าอยู่แบบนี้ โอกาสหน้าขอนแก่นน่าอยู่จะพาคุณผู้ชมไปที่โครงการไหน อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook และ ดับเบิลยู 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 ดอท น่าอยู่ ดอท ซี โอ ไม่มี M ครับ อย่าลืมนะครับ หาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ